สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับการปลูกต้นไม้ในไหแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า ปลูกยากยกย้ายยากนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยง่ายมากๆเลย เดี๋ยวดาวจะทำให้ดูกันค่ะ และนี่นะคะดาวก็ไปได้ไหมาแล้วค่ะไหปลาร้าที่แม่ไม่ใช้แล้วนะคะ สมัยนี้ปลามันหายากค่ะเราก็เลยไม่ค่อยได้ทำปลาร้ากันแล้วนะคะ ก็ได้ไหมาเรียบร้อยทีนี้ เราก็มาหา เป็นกระถางนะคะ หรือว่าเป็นแก้วอะไรก็ได้ที่สามารถใส่ลงไปในปากไหนี้ได้นะคะดาวก็ไปเจอเป็นแก้วนี่ค่ะ แก้วจัมโบ้นะคะ สามารถใส่ลงไปได้พอดีแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องเอาดินมาใส่ในไหนะคะ เผื่อว่าปีไหนได้ปลาเยอะก็จะได้เอาไหไปใส่ปลาร้าได้อีกนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเนี่ยหาแก้วหา เป็นกระถางอะไรก็ได้ที่สามารถเนี่ยใส่ลงไปแล้วมันค้างอยู่ที่ปากไหแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะท่านผู้ชมต้องทำการเจาะรู แก้วก่อนนะคะ เพราะว่าแก้วเราเนี่ยไม่มีรูค่ะ จริงๆก็ เดี๋ยวเจาะรูก่อนนะคะ หมุนหมุนหมุนนะ นี่ เจาะให้เป็นรูแบบนี้นะคะ นี่ เมื่อเจาะได้รูแบบนี้นะคะ เราจะเอาผ้ายาวๆเราไปตัดผ้ามานะคะ จะเป็นผ้ายืด หรือว่าอาจจะเป็นเชือก เขาเรียกว่าเชือกอะไร เชือกผ้าก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เราไปตัดมาเป็นผ้ายืดค่ะ เสร็จแล้วเอามาใส่นี่ นี่ค่ะ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะเอาดินที่เราใส่นะคะ ที่เราผสมไว้ใส่ลงไป จับผ้าดึงไว้แบบนี้ก่อนนะคะ นี่ แล้วพอผ้ามาถึงกลางๆนะคะ ดินมาถึงกลางๆเราก็วางผ้าไปเลยค่ะ กลบไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่เต็มค่ะ เดี๋ยวเราหาต้นไม้มาวางมาปลูกกันก่อนนะคะท่านผู้ชมอาจจะเอาเป็นต้นนี้ก็ได้นะคะ นี่ อันนี้ บางคนก็บอกว่าชื่อเตยทองนะคะ บางคนก็บอกว่าเศรษฐีเรือนในเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะ เอาเป็นต้นนี้ก็ได้นะคะ เอามาปลูก หรือว่าจะเป็นต้น นี้ก็ได้ อันนี้เศรษฐีเรือนนอกนะคะ วันนี้เราจะเอาเป็นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ ที่จะเอามาปลูกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราปลูกไปแล้วนะคะ มีไปแล้ว อันนี้ ยังนะคะ ตัดรากหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเศรษฐีเรือนนอกของเรานะคะ ใส่ลงไป เอาดินค่ะใส่ ก็คือเราปลูกในแก้วแหละ ธรรมดาเลยค่ะ ปลูกในแก้วธรรมดาให้สวยๆเลยค่ะ วิธีนี้นะคะเราสามารถที่จะยกย้ายไปไหนก็ได้นะคะสะดวกมาก เพราะมันจะไม่หนักค่ะไม่หนักดินนะคะและเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนดินได้ตลอดเลย หรือว่าอาจจะเปลี่ยนต้นไม้ก็ได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นต้นอื่นไม่เอาเศรษฐีเรือนนอกแล้วเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกต้นไม้เรียบร้อยนะคะทีนี้ ไหของเราค่ะเราเติมน้ำลงไปนะคะ นี่ เอาน้ำใส่ไหค่ะ ใส่ไปเลยประมาณ ค่อนๆไหตรงนี้ได้เลยครึ่งไหก็ได้ค่ะ เรียบร้อยหลังจากที่เราเอาน้ำใส่ไหเรียบร้อยนะคะเราก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยสำหรับการดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงต้นไม้ของเรานะคะเราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะพอดีเลย เสร็จแล้วก็รดน้ำหน่อยนึง ให้มีความชุ่มๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการปลูกต้นไม้นะคะ สวยๆในไห โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนต้นไม้ได้ตลอด แล้วก็ไหเนี่ยก็ยังสามารถที่เอาไปใช้ได้นะคะ คือเราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งไห เปลี่ยนได้ทั้งต้นไม้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือวิธีนี้เนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งกับการปลูกต้นไม้ค่ะ บางทีเราไม่ต้องไปหากระถางสวยๆ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ใช้ของที่เรามีอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาปลูกต้นไม้สวยๆ ไว้ประดับไว้โชว์ได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีต้นไม้สวยๆ ไว้ประดับบ้าน มีไหเก๋ๆแบบนี้นะคะ เอาไปตั้งหน้าบ้านก็ช่วยอะไรเพิ่ม ความโชคดีให้กับบ้านของเราด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ